คราวนี้ในส่วนขององค์กรเนี่ยก็สามารถที่จะมาขยับให้มัน เป็นการหันไปใช้พลังงานหมุนเวียนพวกนี้นะครับเพื่อที่จะปรับในกระบวนการต่างๆในกระบวนการผลิตในกระบวนการนำร่องเรื่องแนวคิดให้กับบุคลากรในการที่จะไปเสริมให้องค์ความรู้องค์ความคิดเกี่ยวกับพลังงานสีเขียวพลังงานหมุนเวียนพวกนี้เข้าไปอยู่ในองค์กรได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะ ปรับให้ กระบวนการของการเอาไปใช้ในหน่วยงานเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะนะครับขยะก็มาแปลงเป็นแก๊สชีวภาพได้นะครับขยะทุกวันเนี่ยที่เรามีการกินแล้วมันมีเศษเหลือเนี่ยก็แปลงเป็นขยะแปลงเป็นจากขยะเป็นพลังงานซึ่งนั่นหมายความว่าแทนที่จะเป็นปุ๋ยเนี่ยเราแปลงเป็นพลังงานแก๊สชีวภาพก่อนพอเศษเหลือจากกากพวกนี้ก็นำไปสู่การจัดการเพราะฉะนั้นถ้าผมอยากจะคุยให้เห็นภาพของการเห็นภาพรวมชัดๆนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าดวงอาทิตย์ขึ้นมา ก็ได้ไฟไปสู่ ไปเข้าไปในบ้านผ่านแสงโซลาร์เซลล์นะครับ พอเราได้ไฟปั๊บเราก็เอาไฟเนี่ยไปสูบน้ำเอาไฟไป ใช้ในบ้านนะครับเอาไฟไปสูบน้ำก็เอาน้ำเนี่ยไปรดผักนะครับเอาน้ำขึ้นแท้งไปเก็บไว้สำรองน้ำรายวัน นะครับเราก็เก็บผักมาแล้วก็เอามาปรุงอาหารนะครับหุงอาหารก็ใช้วิธีการ หุงต้มด้วยแก๊สชีวภาพหรือเตาชีวมวลจากเศษไม้ฟืนทั้งหลายพวกนี้นะครับคราวนี้เศษอาหารที่เหลือก็ลงไปใส่บ่อแก๊สต่อ เศษแก๊สกากแก๊สที่มันไม่เป็นแก๊สได้แล้วเนี่ยไม่เป็นแก๊สชีวภาพได้แล้วเนี่ยก็เอามาผสมน้ำแล้วไปรดผักต่อมันจะวนเวียนแบบนี้ซึ่งเป็นวัฏจักรของรายวันไป